สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าคูณ 2 กันนะครับ กับ Type 5 Heavy นะครับ คันนี้ก็เป็น Heavy Tank ที่ได้ buff มานะก็โกงขึ้นเยอะนะครับโกงขึ้นเยอะมากสำหรับ Type 5 คันนี้ Tier 10 ของญี่ปุ่นนะ ซึ่งผู้เล่นในเกมแรกครับ ก็ชื่อว่า Royal underscore th underscore defender นะครับ Royal th Defender มาเล่นอยู่ในแบบ Siegfried Line ครับ เกิดทางฝั่งเหนือ เข้ามาเล่นในเมืองครับ ซึ่งมากับเพื่อนเป็น BZ75 แต่ว่าสไลด์มาตลอดเลยนะ สไลด์ scroll เมาส์มาตลอดเลย ผมไปเบรกไว้ตอนแรกมาถึงเห็นตรงนี้ครับ IS7 ครับซัดเข้าไป 738 แล้วบล็อกได้ด้วย แม่ไม่นึกว่า IS7 จะมาดักอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ยังไงครับ รอโหลดแล้วเดี๋ยวออกมาอีกทีหนึ่งดูซิยังมีคนอยู่ไหม เจอครับท้ายของ BZ75 ครับ ซัดเข้าไปเต็มๆครับ 716 จะเข้าจุดน่าจะดันเข้าไปข้างหน้าแต่มาโดนดักตรงนี้ก็ซัดไป 2 นัดครับ ล่อไป 1,400 แล้วตรงนี้มีแพนเซอร์ค้ำ7ครับ ยิงเข้ามาแค่แท็ก แต่ว่าเจอด้านข้างของเมาส์ก็ซัดเข้าไปอีก 808 ด้วย ดูความโหดนะปืนนี่คุมเป้าดีนะครับ damage ดีด้วยนะ เนี่ยแหละฮะตอนแรกกะว่าน่าจะมาตรงนี้แหละ น่าจะมาเล่นตรงนี้แต่ว่า เจอระหว่างทางก่อน ตรงนี้เห็น 121B ครับซัดเข้าไป 652 ครับ ปืนอย่างเทพนะ อุปกรณ์ใส่มา 3 อย่างนี่มีแค่โหลดเร็วเนี่ยที่เกี่ยวกับปืนนะนอกนั้นก็จะเป็นหัวส้มธรรมดาครับ แล้วก็เทอร์โบคุมเป้า เดิมๆนี่ปืนโหดเลย เห็นหัวอยู่ตรงนี้ด้านข้างนิดๆ มันแดงๆอยู่นะ คือ 121B ก็ไม่อยากจะขยับแล้ว แต่ว่า Royal TH ขยับเองครับ ขยับมายิงเลยครับ จ่อเข้าไปอีก 688 ครับ จุกๆไป ไม่ขยับเข้ามาขยับไปหาก็ได้ อีกสักทีตรงนี้มีอีกช่องหนึ่ง ขยับดีๆหน่อยอ้าวเห็นครับ ไม่สู้เลยครับ 121B แบบถอยเลยครับทางนี้มี E50M ครับเรียบร้อยครับ ซัดไปหลังป้อมครับได้มา1คิวครับแบบ easy เพื่อนที่มาด้วยกันนี่เป็น BZ75 นี่จะตายอยู่แล้วนะ โอ้ ฝั่งนี้นี่อีกนัดเดียวนี่เรียบร้อยแน่สำหรับ 121B นะ ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 10 tier 11ไม่มีจอด้วยนะไม่มีอาร์ตี้ สกอร์ตอนนี้ 2-0 ครับ Royal TH ถอยออกมาครับแล้วก็มามองฝั่งทางนี้บ้าง ที่เป็นช่องอยู่ตรงนี้ แม่มีคนเห็นครับไม่รู้ใคร ทำ side scrape ออกมาสักหน่อย เอียงรถออกไปครับ เจอนี่แหละครับ KR1 ครับโอ้โดนด้วยนะ โดนยิงเข้ามา559แต่ว่ายิงสวนไปโดนด้วยครับ735โอ้โห รอโหลดสักนิดครับขยับเข้ามาเมาส์ตรงนี้ แก้มครับเรียบร้อยครับ แต่ว่าโดนแพนเซอร์คำ7เนี่ยยิงเข้ามา500กว่านะ เนี่ยแพนเซอร์คำ7คันนี้นะครับ บล็อกได้ตรงนี้จะยิงสวนแหมไม่ทันครับ เห็นเพจล่างอยู่เหลืองๆลุ้นไหมเอ่ย ลุ้นดูครับแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้าครับ แพนเซอร์คำ7นี่ออกมารอยิงเต็มตัวเลยนะ Royal TH Defender ออกเอียงๆนี่แหละซัดไป664ครับ แล้วก็โดนยิงเข้ามาแค่แทร็กขาดไม่เสียเลือด นัดหนึ่งนี่จุกไปครับเรียบร้อยครับแพนเซอร์คำ7เรียบร้อยครับ โดนเก็บครับ3คิว ตรงนี้ IS-7 ครับที่ ดักเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็เงียบไปเลยนะ ออกมาก็เล็งแล้วก็ ซัดไป752ครับ โดนเข้ามา400กว่า เกมนี้ก็ถือว่าเทรดไปเยอะเหมือนกันนะ เอาคันไหนครับนี่ครับแหงนขึ้นมาพอดีครับ IS-7 นะซัดเข้าไป695เพื่อนจะเข้าไปแหมเข้าไปยิง KR1 ครับนึกว่าจะเข้าไปคิว Royal TS โหลดเสร็จตรงนี้ คันไหนดีครับ ด้านหลัง KR1 ด้านหน้า IS-7 มีฝั่งนี้ก็มีแต่ว่าเห็นเหลี่ยมอยู่นิดนึงครับ แหมยิงไม่ทันแต่ว่าตรงนี้ได้ยิงครับไม่ยิงเหรอยังไงครับ จะยิงคันไหนดีครับยิง KR1 บนหัวยิงไม่เข้าครับ โดน KR1 ยิงเข้ามาด้วยนะ KR1 ยังรอดอยู่นะ แหมสายแข็งครับ เพื่อนเก็บไปให้ครับเรียบร้อย กริล15อยู่ด้านหลังเห็นแต่ป้อมนะยิงยากอยู่ครับ เอาอยู่นิ่งๆแล้วนะเห็นอยู่นิดนึง อุ้ยโดนด้วยครับ เอาลูก HE ยัดเข้าไปครับเมื่อกี้984เลย โอ้โหเห็นอยู่นิดนึงนะ ปืนดีมากปืนดีมาก ตรงนี้มี CS 63ครับแหมไม่ทันครับโดนสติฟฟังยิงเข้ามาครับ แล้วก็กริล15ตรงนี้เห็นป้อมอยู่นิดนึงนะ ไม่น่าจะได้แล้วนะ สติฟฟังนี้ครับ ไม่ทันครับ เพื่อนในทีมเก็บไปก่อนเนาะ เหลือคันสุดท้ายครับกริล15ก็ไม่ทันแล้วครับเรียบร้อยครับในเกมนี้ เดี๋ยวไปชมเกมที่2กันดีกว่านะครับ ในเกมที่2ครับเรามาชมไท5 Heavy Tier 10 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนผู้เล่นเป็นผู้เล่นที่ชื่อว่า Nas10 นะครับ Nas10 Nas10 นะ ก็มาเล่นอยู่ในแมปชายฝั่งอันเงียบสงบเกิดทางฝั่งเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ในห้อง tier 10 tier 11ครับในเกมนี้ไม่มีจอนด้วยไม่มีอาร์ตี้ด้วย เนสเทนก็เหมือนจะไปเล่นตรงลายหนึ่งครับ เป็นเขาปีนขึ้นไปเล่นแต่ว่าตัวนี้ก็วิ่งอยู่20นะ18 19 20แค่นั้นเอง เอาตัวเทอร์โบคุมเป้ามาแต่ว่าเป็นขั้น2โหลดเร็วครับเป็นสีชมพูแล้วก็ปรับเสถียรม่วงครับ3ชิ้น วิ่งช้ามาก <laughs> วิ่งช้ามากนะ ในเกมนี้นะเทนมาเล่นคนเดียวด้วย เพื่อนนี่ถึงแล้วนะเข้าไปปะทะกันแล้วนะตัวเองยังไม่ถึงนะเพราะว่ารถมันช้าจริงนะรถมันช้าจริง อ่ะ มาใกล้ถึงแล้วครับ <laughs> บวกกันไปจนแบบมีตายไปแล้วอันหนึ่ง มาถึงเห็น VC 55 โอ้โห ตั้งปืนรอยิงหัวคมๆแล้วก็เก็บไปครับ1คิวครับมาถึงก็ได้คิวเลยนะ นัดแรก จัดไป1คิวครับ ด้านหลัง MX 50B ทันด้วยครับ709ครับมี BZ 75ยิงเข้ามาบล็อกได้สบายครับ เข้ามาช้าแต่มาแล้วนะ โหดด้วย อีกสักนัดสำหรับ 50B ไม่เรียบร้อยครับเหลือไว้2โอ้โหแล้วเพื่อนเก็บไปให้เรียบร้อย แต่ได้ damage มา697จริงๆแล้วเหลือไว้ทำไม2นะอีกนิดเดียวครับแค่นั้นเองตรงนี้ BZ 75ครับรอโหลดนิดนึง ซัดไป752โอ้นัดนี้ก็ขึ้นไปเยอะ น่าจะเผื่อไม่ให้เมื่อกี้หน่อยนะจะได้คิวด้วย BZ75 นี่ดิ้นเลยครับดิ้นไปดิ้นมาหาที่หลบครับแต่ว่าน่าจะหลบไม่พ้นแล้วล่ะเพราะว่าโอ้โหก็ยังไม่เรียบร้อยครับ735ครับ เหลืออยู่107โอ้เพื่อนข้างๆโดน E3 หรือเปล่าโดน E3 ครับ E3 เดฟอยู่ด้านหลังนะ BZ75 ยังอยู่นะ เขาไปแอบอยู่หลังต้นไม้ครับมองไม่เห็น เนสเทนนี่หันมามองฝั่งนี้ครับมี Object 140 แล้วก็ Leopard 1 ครับเห็น Leopard 1 โหลดเป็นลูก HE แล้วก็ ซัดไปโอ้โห 1,300 ถ้วนๆครับ หลังป้อมโอ้โหคุ้มกับการที่ reload ใหม่สุดๆแต่ว่าเมื่อกี้โดน Cannoneer ยิงเข้ามา800นะเขาชาร์จเข้ามานะ โอ้โห เพื่อนไม่กันไว้ให้ครับ โอ้ลีโอเจ็บปวดสุดๆ ตรงนี้มีแบทแชท 25 ทีครับ โอ้ยิงโดนด้วยครับเลี้ยวเข้าไปรับกระสุนพอดีโอ้แต่ว่าหันไปยิงฝั่งนู้นทีไรโดนคาโนพิเนอร์ยิงหลอยเข้ามาทุกทีครับ แม่ ต้องเอาตรงนี้ก่อนแหละนะครับบล็อกไปครับแล้วก็เนี่ยครับซัดคืนไปครับ682นะมีพยักหน้าด้วยนะแม่ โอ้คาโนพิเนอร์ไม่ยอมครับสวนมา400ครับ ด้านหลัง BZ ครับยังอยู่จัดไปครับ เก็บ BZ 75ไปเป็น2 kill ครับแล้ว BZ 79ทีมของ Nesten ก็วิ่งเข้าไปบวกกับคาโนพิเนอร์ครับ เอาโดนแบทแชทสวนคืนกลับมาแต่ตรงนี้เอาคันนี้ก่อนครับ แต่ว่าเพื่อนเก็บไปก่อนเรียบร้อยครับคาโนพิเนอร์ ส่วนทางซ้ายเนี่ยโดนเจาะครับ แต่ทางนี้เห็นไม่เอ่ยกริว15เห็นอยู่นิดนิด ไม่นิดแล้วครับเต็มเต็มครับนัดนี้ 1,119 ด้วยลูก HE โอ้โห ลูก HE ทำงานครับ จุกจุกกันไปครับ ตรงนี้เหลือแมนติคอร์นะฮะกำลังวิ่งเข้าไปที่ฐานโดนไหมไม่โดนครับ มันไกลนะ ต้องเผื่อกระสุนกันเยอะหน่อยครับ แมนติคอร์ครับนิ่งๆเลย แต่ยังโหลดไม่เสร็จครับ เห็นนี่ครับ140ครับซัดไปครับ672สกอร์ยัง8เท่าอยู่นะ140เรียบร้อยครับ10-8ครับตอนนี้ เอามาเจอ E3 ครับชะโงกหน้ามาเจอพอดีครับ แต่เขานี่มองไม่เห็นเราด้วยนะ ชะโงกมาอีกทียังอยู่ที่เดิมลองบลายเข้าไปดูครับ เอาเลือดลดด้วย เข้านะเมื่อกี้โอ้ปืนดีจริงๆ ปืนดีมากเลยนะ พยายามจะชี้เป้าบอกให้เพื่อนช่วยเข้ามายิงนะ เซนจูเลียน AX โอ้โหเลือดเต็มปิบเลยเซนจูเลียน กำลังเข้าไปนะ เห็นแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้อยู่หลังเนินนะครับE3 หันหน้ามาทางนี้นะอุ้ยโดนเห็นแล้วยิงเข้ามาแต่ว่า ยังโดนแท็กขาดเฉยๆไม่เสียเลือดครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลูก HE ครับ ซัดเข้าไปครับ โหลดใหม่ครับตอนนี้ก็โหลดเป็นลูกทองนะ เอ้าเขาหันข้างให้ด้วยแหมแต่ไม่ทันนะ เขาขยับซะก่อน140วนเข้าด้านหลังครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับเก็บ E3 ไป เหลืออีก3คันครับทัชแลต BZT 70แล้วก็กริล15ซึ่งจากลาสปอตนี่อยู่แถวแถวฐานหมดเลยนะ โอ้ BZT อยู่ตรงนี้ครับแม่แล้วเก็บ140ไปซะด้วย เนสเทนนี่พยายามจะวิ่งเข้าไปนะ แต่ว่าวิ่งอยู่แค่นี้แหละฮะ26 27เต็มที่แล้ว <laughs> มา ขอลองรถใหม่กันหน่อยครับ BZT 70ด้านข้างด้วยโอ้โห875ไปสิ เต็มเต็มครับ กำลังเข้าไปอย่างเชื่องช้า ช้ามากจริง BZT ครับเห็นด้านข้างอยู่นิดนึงเล็งสักหน่อยแล้วซัดครับ653แต่โดนสวนเหมือนกันครับ โดนสวนมา754ครับ พยายามจะบอกเพื่อนบอกว่ายิงเพราะว่าเขาโหลดอยู่ คิวคันนี้นะมันแรง ตอนนี้โหลดเป็น HE ครับ เผื่อไว้เลยนะ แล้วก็หาเห็นแล้วครับเรียบร้อยครับ เก็บไปคิวเป็น3คิวสวยๆเลย เหลือ2คันครับกริล15และทัชแลต ทัชแลตเลือดเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะ ส่วนกริล15ยังไม่เห็นนะว่าหลบไปอยู่ตรงไหน ขยับเข้ามาครับ มาช่วยยิงทัชแลต โอ้โห แต่ว่า ช้าจริงๆนะ จนทัชแลตจะตายอยู่แล้วนะ อ่ะได้ไหมเอ่ย ได้ครับได้มาอีก229ครับกับอีก1คิวเป็น4คิวเรียบร้อยครับเกมนี้ เดี๋ยวไปดูคะแนนกันทั้ง2เกมนะครับ มาดูคะแนนกันครับในเกมแรกก็จะเป็นผู้เล่นที่ชื่อว่า Royal underscore th underscore defender นะครับเล่นอยู่ใน map Siegfried Line นะก็ได้ A Tanker ครับ M แตกนะครับได้ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับได้เงินมา 200,000 ครับประสบการณ์ 2,795 พันธบัตร 7 ใบนะในเกมนี้ Royal TH Defender นี่มาเล่นกับเพื่อนนะ มา platoon กัน 2 คนนะครับ ซึ่งในเกมนี้ยิงไปทั้งหมด 9,000 กับ 91 damage นะ 3 kill ด้วยกันครับประสบการณ์ดิบก็ 1,350 นะครับ ยิงไป 16 เข้าเป้า 15 เจาะเกราะ 13 damage 9,000 ครับ มีบล็อก 2,660 แล้วก็ assist อีก 29 นะครับ น่ารักเชียว ก็เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 25,000 ค่ากระสุน 95,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 3,000 นะก็เหลือมาใช้ในเกมนี้ครับ 50,000 นะ ก็เป็นโบนัสจาก mission ด้วยนะ แล้วก็มีน่าจะเป็นกิจกรรมของคริสต์มาสด้วยเนาะ ยอดเยี่ยมกันไปครับสำหรับเกมแรกนะครับ ในเกมที่ 2 ครับก็เป็นของผู้เล่นที่ชื่อว่า Nesten นะครับ ก็มาเล่นอยู่ใน map ชายฝั่งอันเงียบสงบซีนโค้ดนะครับ ก็มาเล่น Type 5 Heavy เหมือนกันนะ แต่ว่าในเกมนี้มาคนเดียวครับสำหรับ Nesten ในเกมนี้ M แตกครับได้ 8 Tanker นะครับ แล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตร Tanker Sniper ก็มาเหมือนกันนะ ได้เงินมา 204,000 ครับ ค่าประสบการณ์ 4,132 รายชื่อที่ยิงไปตรงนี้ โอ้โห เยอะมากนะ 15 คันเลยนะ คันที่จุกๆไปเนี่ยจำได้เลยก็คือ Leopard 1 ตรงนี้ นัดเดียวด้วยลูก HE 1,300 ทุ่นๆเลย โอ้โห จุกๆครับ แล้วก็ยังมี Bat Chat อีกไหม หรือว่าคันไหนเอ่ย ที่โดนไปพันกว่ากริล15หรอ กริล15 ครับ 1,119 ครับ นัดเดียวด้วยลูก HE นะ โอ้โห จุกจริงๆนะครับ ล่อเข้าไปครับ 10,000 กับ 420 damage เลย 4 kill ด้วยกันครับ ค่าประสบการณ์ดิบก็ 1,377 นะครับ ยิงไปทั้งหมด 19 นัดเข้าเป้า 17 เจาะเกราะ 15 มีช่วงหลังที่ยิงไกลหน่อยเพราะว่าตัวเองอยู่บนภูเขาแล้วก็ยิงจากจุดนั้นลงมาหลายนัดเหมือนกันนะครับ และไม่รวมครับ 10,000 นะครับ มีบล็อกไป 1,820 นะครับ assist อีก696 เป็นบัญชีพรีเมียมหากระซ่อมไป 28,000 ค่ากระสุน 100,000 ยุทธปัจจัย 23,000 เหลือเงินมาใช้ถึง 83,000 นะเป็นช่วงกิจกรรมนะก็ได้เงินเยอะหน่อยสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ buff มาเนี่ยโหดมากสำหรับ Type 5 Heavy นะปืนดีมากแล้วก็เปลี่ยนลูกกระสุนจากลูกหลักเป็นลูก HE กลายเป็นลูก AP เนี่ยโอ้โหโหดมาก damage 700 แต่ลูก HE ก็ยังโหดอยู่นะครับโอ้โหเอาไปเล็งยิงรถบางๆ อย่างลีโออย่างกริล15 เนี่ยเห็นเลยนะ 1,300 1,100โอ้โหจุกครับ แหมดีว่าไฟไม่ไหม้ด้วยนะครับโอ้โหดีจริงๆนะโหดีจริงๆนะ Type 5 Heavy น่าเล่นมาก ขอบคุณทั้ง 2 คนเลยนะ ทั้ง Royal TH Defender แล้วก็ทั้ง Nestle เลยสำหรับคลิปมันๆทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ Type 5 Heavy คันนี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ